สวัสดีครับผมบอยครับวันนี้บังเอิญมีคนส่งเจ้าตัว Barrett M99 มานะครับให้ซ่อมงั้นก็จะลองยิงให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างจริงๆเคยเขียนลงหนังสือแล้วนะครับเกี่ยวกับ ระบบลั่นไกของเจ้าตัวนี้นะครับว่า ไกเขาค่อนข้างแข็งพอสมควรนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เห็นแล้ว นะครับ เจ้าตัวนี้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคไปละ1นะครับ ความเร็วที่วัดได้วิ่งอยู่510ฟุตต่อวินาที นะครับ โอเคไปแล้ว2ครับ เหลืออีกอันเดียว โอเคนะครับ มาดูกันนะครับเมื่อที่เชียง ทางเหนือจะมี คุณติ๊กแม่เลี้ยงติ๊ก ยิงหมีวันนี้ หมียิงครับโอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากครับก็เขาส่งมาซ่อมกันเลยยิงให้ดูว่าเจ้าตัวนี้ถามว่าความแม่นยำได้ไหมก็ ผมว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ